แปลว่าหลวงปู่ทวดเดินสำรวจ
ตามเส้นนี้
ตามเส้นนี้เลยแล้วก็
ซึ่งเส้นนี้เปรียบเสมือนชัยภูมิที่สมเด็จพระนารายณ์ซึ่งตอนนั้นก่อนที่หลวงปู่ทวดจะเกิดได้หมายไว้เพราะว่าพระโคะมันก่อนค่ะพระโคะมาตั้งถ้าดูตามรูปทรงน่าจะสมัยพระเจ้าศรีธรรมโศกราชมั้งศรีวิชัยเขาบอกมันศรีวิชัยไม่ใช่เหรอคะคือมันก่อนหลวงปู่ทวดล่ะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าพื้นที่แถบนี้นะฮะมันเป็นมหายานมาก่อนในพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 นี่เป็นมหายานเพราะว่าเราพบเทวรูปเยอะมากเก็บอยู่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลาเนี่ยหลักฐานความเป็นมหายาน
ก็เลยทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วก็คือเหมือนกับผู้มีบุญมาเกิดตรงซอยเนี้ยเนาะ
ท่านเทียบกับเรานะคุณหมอว่าเราเอาความรู้ที่เรามีปัจจุบันกับเทคโนโลยีในรุ่นที่เราเกิดทันกับคนในยุคนั้น
โอ้
ครับ
แล้วเขาสามารถทำแผนที่ฉบับนี้ออกมาได้อย่างเงี้ย
อ๋อเนาะค่ะ
อืมอืม
แล้วต้องเขียนลงในกระดาษเพราะเวลาไปขอพระราชทานนะฮะประกาศกัลปนาเนี่ยพระมหากษัตริย์ก็จะพระราชทานแล้วก็เขียนแล้วก็ถือเป็นสมุดไทยกลับมานะแล้วพออยู่ไปสมุดไทยมันวัสดุก็คือพวกเปลือกคอยเปลือกไม้อะ
อืมอืม
พวกนี้มอดมืดอะไรกินมันชำรุดก็จะต้องไปขอพระราชทานใหม่อันนี้มันเป็นรอบๆอยู่แล้วนะฮะทีนี้ตอนไปขอพระราชทานต้องถือไปว่าขอพระราชทานจากไหนถึงไหน
ครับ โอเค
ต้นฉบับอยู่ที่
หอสมุดแห่งชาติฮะ
กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ
คนรุ่นหลังอะค่ะไม่เห็นด้วยตา
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
อืม
แล้วถ้าเห็นด้วยตาไม่ได้ฟังอีกเพราะว่าเรื่องราวหลายอย่างมันจะไม่อยู่ในนี้นอกจากไม่เห็นด้วยตาแล้วไม่ได้เห็นที่ของจริงเรามีหน้าที่ทำให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่าดูทีนี่คือพระนารายณ์ผู้ทรงเริ่มต้นไว้